ศิลปินหนุ่มนะคะที่น่าภาคภูมิใจอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับหนุ่ม BamBam แห่ง GOT7 นะคะโพสต์ข้อความที่ทำให้อากาเซ่ชื่นใจกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะโดยศิลปินหนุ่มโพสต์ทวิตเตอร์เมื่อเช้าวันจันทร์ที่ 14 กันยายนนี้ว่านะคะอรุณสวัสดิ์นะครับลูกนกหวังว่าพวกคุณค่ะจะมีวันที่ดีนะครับผมแค่อยากจะบอกว่าผมคิดถึงพวกคุณเช่นกันครับนะคะและหนุ่ม BamBam นะคะก็ยังทิ้งท้ายข้อความเป็นภาษาไทยด้วยนะคะว่าคิดถึงนะครับนะคะโดย BamBam ค่ะโพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะคะบอกว่า Good morning baby bird hope you have a good day just want to say I miss you all too นะคะและปิดท้ายด้วยว่าคิดถึงนะครับเป็นภาษาไทยนะคะเชื่อว่าใครที่ได้เห็นข้อความแห่งความคิดถึงของหนุ่ม BamBam ในเช้าวันจันทร์แบบนี้นะคะคงเป็นการเติมพลังให้มีแรงตั้งใจเรียนนะคะและสู้กับงานกันได้อย่างดีนะคะในวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ขอขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่รับชมนะคะฝากคุณผู้ชมกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ